ในเชิงของ
อืม
trading ด้วยแล้วก็ fundamental ดูแปลกๆถึงแม้จะเล่นมาแล้วนะครับ trading ล้วนๆเลยในตลาดมันคุยตั้งแต่เรื่องที่เราวันที่สิบสองแล้วเนาะว่าว่าเขาจะไปคริปโตใช่ไหมครับเป็น
อ่า อ่าอ่า
เอ็น เอฟที
ค่ะ
ผมเชื่อว่างบไตรมาสสี่อ่ะมันก็ดีด้วยเหมือนกันแหละเพราะว่า demand เหล็กมันก็มีอยู่ถึงแม้ราคามันไม่ได้ดีมากครับเพราะว่าคนมันแห่ไปทำกัญชงกันใช่ไหมครับถ้ามองจริงๆแล้วอ่ะเศรษฐกิจฟื้นเหล็กมันมาแน่กัญชงฟื้นกัญชงมาผมว่าเขาได้ประโยชน์แน่ๆแต่ถ้าเขาทำคริปโตได้จริงๆหลังจากที่กู้เงินไปแล้วครับหลังจากที่ออกตราสารหนี้มาผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการในราคามันควรจะไปมากกว่านี้
อ
เพราะว่าผมเชื่อว่ากระแสืคริปโต
ม
อ๋อ
มันมันก็ยังคงอยู่กับกับบ้านเราไปใครทำคริปโต
ค่ะ
<laughs> ดีหมด
คือคือแปลว่าเดี๋ยวนะซิก้าเนี่ยพอเขาจะทำกัญชงกัญชาก็ทำกับเขาด้วยพอเขาจะมา
อืมโอ้จริงจริง
ใช่ครับ
คริปโตก็ทำด้วย
ใช่ครับ
แต่แต่ดั้งเดิมทำอะไรทำโครงเหล็ก
โครงเหล็กครับพี่ <laughs> สายสาย
เขาเป็นเหล็กอ่าค่ะใช่
เออ
สายอะไรนะสาย
เออ
ค้าเหล็ก
ท่อเหล็กอะครับใช่
อ่าค่ะใช่
ใช่ผมถึงบอกพี่เอกพี่นาว่า fundamental งงๆครับตัวนี้
เออเออเอองง
โอ้ยดูงงเหมือนกันนะ
งงงงจริงนะและและนี่คือชื่อตั้งแต่แรกหรือเปล่าซิก้าอินโนเวชั่นเนี่ย
อ่า
เออเท่าที่ผมรู้จักมันก็เป็นซิก้ามาตลอดครับพี่
ใช่ใช่บริบริษัทนี้บริษัทนี้เลยค่ะยังไม่เปลี่ยนชื่อนะพี่เอก
ใช่ครับ
ก็คือทำโครงเหล็กพอกัญ
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ
ชงกัญชามาเปลี่ยนไปทำกัญชงกัญชาด้วยพอตอน
ใช่ครับ
อ่า
นี้คริปโตมาทำคริปโตด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
งงงงไหมครับพี่เอก
<laughs> อ่าอ่าเนี่ย
ยอดสุดยอดไม่ต้องใช้คำว่า
อืม
specialist ละตอนนี้
เออ คือ
อ่ะ
ดังนั้นไม่ต้องดูพื้นฐานแล้วมั้งคะคุณวัดถ้าแบบเนี้ย
ดูดู ดูนิดนึงก็ได้ครับพี่
เอาเหรอโอเคโอเค
คือคือโอเคผมก็บอกไปนะงบงบก็คือผมผมก็เล่าเท่าที่พื้นฐานที่ผมทราบแหละครับจริงๆแล้วแต่ว่า
จะมาเข้าสู่ประเด็นนะ ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นวันนี้จริงๆมันเปลี่ยน spread แหละมันขึ้นมายืนห้าบาทได้แล้วผมเลยมองว่าห้าบาทเป็นแนวรับ
โอ้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวแนวถ้า cut loss อะก็คือต่ำกว่า สี่จุดแปด เนี่ยผมว่าควรจะหนีได้แล้วแต่ว่าแนวต้านจริงๆนะครับผมไปมองกันตรงประมาณห้าบาทห้าสิบก่อนแล้วก็อาจจะขึ้นไปทดสอบประมาณห้าบาทเจ็ดสิบห้าตรงนั้นก็พิจารณา
อืม
อืม
กันไปแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะ trading เพราะว่าเพราะว่าก็เหมือนที่ผมพูดไปครับ มันเป็นเก็งกำไรจริงๆเลยตัวนี้แบบแบบ story โยนมาแค่นี้แค่ว่าคุณมี เอ็น เอฟ ที มีคริปโตก็เล่นกันขนาดนี้แล้วฉะนั้นก็เทรดเร็วหน่อยแล้วกันครับสำหรับตัวสุดท้าย
ครับ อืม
อืมค่ะแนวรับแนวต้านสำคัญให้แหละนะคะ
อ่ะ ก่อนก่อนจะวางสายถามเรื่องภาพใหญ่แปลว่าคุณวัดตัวเซตนะคุณวัดไม่ได้มองว่ารอบนี้ลงแบบจริงแต่คุณวัดบอก worst case คือหนึ่งหกสี่ศูนย์แล้วก็ตีขึ้นถูกไหมฟังเมื่อสักครู่นี้นั่นคือ worst case อืม
คือ ภาพใหญ่ที่ผมอ่าอ่าเหมือนตอนที่เราเคยเจอกันล่าสุดนะครับพี่เอกวันนั้นที่คุยกันก็จริงๆแล้วผมมองว่าผมอาจจะมองสวนกับหลายๆคนที่มองว่าครึ่งปีหลังไม่ดี
ครับ ครับ
คือผมผมผมเข้าใจแหละว่าว่าทุกคนกลัวเรื่อง liquidity ที่ทำให้ตลาดมันจะ เอ่อเขาเรียกนะตับปรับตัวลงในระยะสั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่า ก็คือด้วยความที่ผมบอกไปแหละเราเป็น cyclical จริงๆเป็น value stock จริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่า flow มันแค่เม็ดเงินสาดของต่างชาติเข้ามาไม่รู้จะไปไหนอ่ะแค่เม็ดเงินนิดหน่อยมันก็เข้ามาบ้านเราได้แล้วครับแล้วก็
อืม
ถ้าถ้าประเด็นการเมืองแล้วกันผมขอขอแตะนิดนึงนะครับขออนุญาตจริงๆถ้า ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเกิดสมมติเร็วสุดเลือกตั้งปลายปีสมมติสมมตินะครับหรือว่า
ค่ะ
ปีหน้าผมเชื่อสุดท้ายแล้วเม็ดเงินของพวกพวก การเมืองต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเข้ามากระตุ้นตลาดมากขึ้นทำให้ภาพรวมตลาดเนี่ยก็อาจจะยังพอเทรดเทรดไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้มองว่าเป็นการปรับตัวลงแรงฉันมองว่าก็เหมือนที่ผมพูดไปว่าลงมาเป็นโอกาสมากกว่าที่จะที่จะขายเพื่อคัดลอสไปที่อื่นผมว่าเชื่อว่าบ้านเรายังมีโอกาสเล่นได้ครับ